อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่เวลาที่เน่ใช้กันนะคะ เวลาที่เราออกบูธนะคะ ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเน่จะลองทำแบบสูตรเดียวให้ดูก่อนนะคะ ลงมาประมาณไม่เกิน 4 ออนซ์นะคะ หรือว่า 120 ml นะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ผงโกโก้ 1 ช้อนตวงใช่ไหม 12 กรัมแถวๆนี้ค่ะ ต่อ 1 แก้วนะคะ แค่นี้เอง ถ้าชอบเข้มข้นมากๆ ใส่พูนๆก็ได้นะคะ เป็นแบบ สัก 15 กรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้อยู่ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้นมผสมปกติสูตรของโกโก้นมผสมก็คือ 2 ออนซ์นะคะ 2 ออนซ์ ใส่ไปแล้วนะคะ 1 ออนซ์ แล้วก็ 2 ออนซ์ อันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า 1 สูตรแล้วนะคะ เราได้มา 1 สูตร ก็คนให้เข้ากันค่ะ ปกติแล้วอะค่ะ ถ้าหากว่าเราทำทีละสูตร เราก็ทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เทใส่เหยือกรวมกันเอาไว้ เวลาลูกค้าสั่งเราก็เทได้เลยใช่ไหมคะ